ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ วิ่งรูดแปด เจาะแปดหนึ่ง แปดเก้า แปดห้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้า และ เก้าห้า ชุดจับวิน แปดหนึ่ง เก้าห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ